ดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูซินทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูซินจะมาอธิบายใบงานชุดที่ห้าของเรากันแล้วนะคะ ใบงานชุดนี้จะเริ่มทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆ ใบงานที่หนึ่งจะเป็นการหาผลบวกนะคะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ คุณครูขออนุญาตอธิบายเร็วๆนะคะ ในการหาผลบวกนี้คุณครูเชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะเคยทำมากันบ้างแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการอ่านและเขียนตามรอยปะนะคะ ใบงานนี้จะเป็นสระอานะคะ จะเป็นสระอา ใบงานต่อไปจะเป็นสระเออ สระเออนะคะ ให้นักเรียนหัดอ่านและหัดเขียนตามรอยปะด้วยนะคะ คุณครูไม่ขออนุญาตไม่ไม่พาอ่านนะคะ เพราะว่าถ้าพาอ่านแล้วคลิปของเราจะยาวเกินไปแล้วมันจะอัปโหลดขึ้นไม่ได้นะคะ ใบงานหน้าต่อไปนะคะ จะเป็นสระเอือนะคะ จะเป็นสระเอือ ต่อไปสระอีค่ะ สระอีนะคะ นักเรียนหัดอ่านและหัดเขียนตามรอยปะนะคะ หน้าต่อไปจะเป็นผลบวกอีกเช่นกัน ผลบวกในหน้านี้จะง่ายกว่าในหน้าแรกที่นักเรียนเจอนะคะ เพราะจะเป็นบวกเลขในหลักเดียวนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนผลลัพธ์ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการระบายสีตามช่องจำนวนและเขียนเลข อันนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะคะ แล้วเป็นเขียนภาษาอังกฤษ คำว่า one ที่แปลว่าหนึ่ง พร้อมทั้งวงกลมให้คุณครูด้วยนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ จะเป็นเลขสองนะคะ จะเป็นเลขสอง ภาษาอังกฤษก็ two นะคะ T W O two นะคะ เหมือนกันนะคะ วงเลขสองเหมือนกันนะคะ วงสองจำนวนอีกเช่นกัน ต่อไปนะคะ จะเป็นโยงเส้น โยงคำนะคะ ให้ความหมายตรงกับรูปภาพแล้วเขียนคำให้กับคุณครูด้วยนะคะ เขียนคำด้านหลังให้คุณครูด้วย คุณครูเน้นย้ำนะคะว่าในการโยงเส้นคุณครูเคยสอนแล้วในห้องเรียน ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดในการโยงเส้นทุกครั้งนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกันนะคะ ต่อไป อันนี้ก็คือสระอีอีกเช่นกัน นักเรียนเขียนสระอีเสร็จแล้ว หัดอ่านคำอยู่ด้านล่าง พร้อมครั้ง พร้อมทั้งโยงเส้นนะคะ คำไหนที่มีสระอี นักเรียนโยงเส้นด้วย ต่อไป อันนี้จะเป็นการเขียนวันทั้งเจ็ดนะคะ สัปดาห์หนึ่งเรามีเจ็ดวันนะคะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ นักเรียนเขียนคำตามแบบอย่างนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้าย ให้นักเรียนนับจำนวนตามภาพนะคะ ในวงกลมตัวอย่างนะคะ ในวงกลมมีทั้งหมดกี่จำนวน และเมื่อนักเรียนนับได้แล้วก็มาวงกลมที่ตัวเลขด้านขวามือ พร้อมทั้งระบายสีให้กับคุณครูด้วยนะคะ คุณครูขอโทษที่ต้องอธิบายแบบเร็วๆ และไม่ได้นำนักเรียนอ่านนะคะ เพราะว่าถ้าพาอ่านจนครบทั้ง สิบสอง ใบงาน เวลามันก็จะเกิน ดังนั้นทำให้มันอัพคลิปโหลดขึ้นไม่ได้นะคะ คุณครูต้องขออภัยด้วย ก่อนจากกันคุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำใบงานนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปใบงานชุดต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ